เช็คประวัติการยืมผ่าน Application WALAI AutoLib Mobile สามารถดาวน์โหลดแอปได้ที่ App Store และ Play Store ดาวน์โหลดและทำการติดตั้ง หน้าตาของแอปพลิเคชันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เปิดแอปเข้าไป ทำการเลือก Location เลือกที่มหาสารคาม University จากนั้นทำการล็อกอินด้วย Username และ Password Username และ Password จะเป็นอันเดียวกันกับที่เรายืนยันตัวตนในการเข้าใช้ระบบอินเทอร์เน็ตของมหาวิทยาลัย เสร็จแล้วทำการ Sign in และตั้งรหัสพิน หก หลัก และกด Confirm ทำการใส่รหัสพินอีกรอบเพื่อเข้าสู่ระบบครับ การเช็คประวัติรายการที่เราเคยยืม ไปที่ไอคอนรูปคน มุมล่างขวามือ และไปที่เมนู Check Out History ระบบจะแสดงรายการหนังสือที่เราเคยยืมขึ้นมา และถ้าอยากรู้ว่าเรากำลังยืมรายการไหนอยู่ ให้กลับไปที่เมนู Check Out หน้าจอจะแสดงรายการหนังสือที่เรายืมณปัจจุบันขึ้นมา พร้อมกำหนดส่งคืน การเช็คประวัติการยืมก็มีขั้นตอนง่ายๆ แค่นี้เองครับ